สวัสดีครับผมNuayNeuahนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะกลับมาเล่นเกม Fury Z Survival นะผมนะใน part ที่เท่าไหร่แล้ววะลืมแล้วใน part ที่9นะผมนะโอเคจำได้แล้วโอเคหลังจากคราวที่แล้วที่เรานะผมได้ทำการปราบมังกรไปแล้วก็ลงมาที่ท่อระบายน้ำแห่งนี้นะผมนะก็ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงต่อเสียงซอมบี้ ยิงก่อนเลยครับ ยิงช้าแต่ชัวร์ ไปครับไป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  เสียง งู ได้เจองูอีกแล้วเแล้วตัวอะไรเนี่ยเป็นลูกเมือกเหมือนสลาม แต่ไม่ใช่สลามว่ะตัวอะไรไม่รู้ เมือกเมือกเหมือนสลาม เอาไม่เป็นไรอย่าให้มันเข้าใกล้ตัวเราเป็นดีมาแล้วยิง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  นั่นแหละเอ้ยหนอนหนอนหนอนเอ้ย reload อยู่ใจเย็นสิวะ เก็บยามาสุดยอดเจ้าเสือ เฮ้ยมาอีกแล้ว โอ้ยพ่นได้ด้วย โอ้ยยาโอเคเก็บ เป็นแม็ก ไอ้ลูกศรชี้ทางมันหายไปแล้วหายไปไหนวะเนี่ย หายแล้วหายเลยโอ้ตรงนี้มีกล่อง เดินเก็บ เฮ้ยมีแมงมุมอยู่ในนี้ โอ้โหยิงรัวยิงรัว ไอ้เมือกเมือกตัวอะไรไม่รู้เป็นเมือก เก็บไม้มา นั่นแหละเยี่ยมต่อ ไอ้ทางนี้โอ้ย โอ้โดนแข็งเอ้ยดักกล่องเหรอ เอ้ยนี่บอสปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตัวใหญ่เฉย แมงมุมเหยียบได้ไหมไม่ได้โอเค ต่อ เดินไปเรื่อยๆ เอ้ยบอสอันนี้บอสของจริงเปิดเกาะก่อนเลยครับวางระเบิด เอ้ยบึ้มไปดิตายไหมไม่ตายเหรอยิงซ้ำ โอ้ย สนหมดใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันติด slow เลยว่ะ เปลี่ยนแม็กแป๊บใจเย็น เร่งความเร็วหน่อยดิจะได้ยิงเร็วขึ้น อ๋อตายเรียบร้อยโอ้โห บอสอย่างชิวตรงนี้ไปได้ไปไหน ขอเดินไปดูหน่อยสิ ตรงนี้ไปไหนโอ้ยซอมบี้เปิดลิฟต์ มีดักด้วย ร้ายไม่เบา แต่ดักก็ดักได้แค่นั้นแหละเปิด เปลี่ยนแม็กรอ อันนี้มันเศษอะไรวะเนี่ย แหลมๆเหมือนเศษแก้วแต่ก็ไม่ใช่ผมไปถูกทางวะเนี่ย ไม่รู้อะเดินไปดูก่อน โอ้เร็วๆสิวะ ช้าจริง รีบๆเนี่ยคนยิ่งรีบอยู่ ทางนี้มีทางไปต่อ ไปไปไปปิดปิดปิด ปิดนั่นแหละเยี่ยม อ๋อตรงนี้เหมือนมีเขียนนะฮะเป็นตัวเลขอะไรสักอย่างเสียงมาแล้วครับยิงก่อนเลย ตายไหมไม่รู้ยิงก่อนไม่ไงตายไม่รู้ยิงก่อนเอาถังไม่เกี่ยว เอาละไปเรื่อยๆ ใส่ลูกรอ โอ้โหงูยิงก่อนเลยครับเพิ่มเกาะให้ตัวเอง ระเบิดพลังไปดิงูเห่าด้วยนี่แสดงว่าต้องเป็นงูเห่าแน่นอน เอ้ยระเบิดไปดิ ตายไหมงู อ๋อ reload แป๊บตาย โอ้ยงูพ่นอะไรด้วย งูเห่า นี่คงจะเป็นงูเห่าบอสงูเห่าเนี่ย ตายซะปืนเทพฟาร์มมาเยอะก็อย่างนี้แหละ โอเคต่อ เอาตัน แล้วจะให้เดินมาทางนี้ทำไมไม่บอกกันดีๆว่าต้องไปทางนี้ โอเคเดินไป นี่น่าจะออกจากท่อระบายน้ำไปแล้วนะ จะไปโผล่ไหนวะเนี่ย มาโผล่ท่อระบายน้ำอีกที่นึงโอ้โหนอน ไอ้นอนนี่อันตรายครับ โอ้หน้าไม้ยิงช้าวะไม่เร้าใจเลย เดินต่อดีกว่า เปิดเอ้ยอะไร ตัวเมือกเมือก โอ้ยเหมือนมีเอเลี่ยนด้วยอ่ะ เหมือนมีอะไรไม่รู้เป็นขาปลาหมึก เริ่มเจอเอเลี่ยนแล้ววะเนี่ยเนี่ยอะไรวะเนี่ยขาปลาหมึก นอกจากซอมบี้แล้วยังมีเอเลี่ยนมีมังกรมีโอ้อะไรเยอะแยะ มอนเกมนี้นี่เรียกได้ว่าแฟนตาซีสุดๆยิงไปดิงู โอ้โอ้โอ้ยโดนนี่ระเบิดใส่เลยโดนแช่แข็ง โอเคจำไว้ว่าห้ามโดนตอนโดนชลมุนเด็ดขาด ไม่งั้นได้โดนลุมแน่ๆ เอาแล้วไปทางไหนอะ ไม่ใช่นี่มันทางเก่า ทางนี้ทาง อ๋อทางนี้โอ้เดินไต่ท่อโอเคเข้าใจมาถูกทางปะเนี่ยโอเคถูกทางทางนู้นมันไปแล้วมันตันซอมบี้ไต่ท่อมีเอเลี่ยนด้วยเป็นปลาหมึก โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ไม่รู้เรียกเอเลี่ยนได้ไหมเราเรียกเอเลี่ยนไปแล้วกันเพราะไม่รู้คือตัวอะไร โอเคมาถูกทางแหละ ถ้ามาแล้วเจอซอมบี้เนี่ยมาถูกทางแน่นอนโอ้แล้วทิ้งพิษไว้ด้วยเดินเหยียบเถอะ กินก่อนกินก่อน ทุก part เปิดมาจะต้องกินอาหาร โอ้ยงู respawn ได้ด้วย นอกจากซอมบี้จะ respawn ได้แล้วงูก็ respawn ได้เหมือนกัน ไม่ธรรมดาศัตรูเกมนี้ อ่ะดื่มน้ำ แก้กระหาย โอ้โหมันโผล่มาอย่างนี้เลยวะ ยิงไปดิ โอ้แข็ง ไม่เป็นไรใส่เกราะอยู่โอ้ย พอได้แล้ว แบตหมดแป๊บหนึ่งใจเย็น ยิงก่อน ยิงไปดิโหเรียบร้อย drop เนื้อมา ทางนี้ ยิงถังสักนิด โอเค เปลี่ยนแม็ก มีการโหลดโอ้โหอะไรวะเนี่ย ยิงเป็นลูกอะไรไม่รู้วิ่งไปก่อน อย่าโดนยิงโอ้ย โดนแช่แข็งด้วย โอ้ทางนี้ไปไม่ได้ด้วยวะก็ต้องไปทางนี้เหรอโอเค โอ้โหอะไรวะเนี่ยเอาอะไรมาให้กูเล่นเนี่ยเดินลบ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  ไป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 เฮ้ยโดนอีกโดนรัวๆพอยังพอยังไป ไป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  อย่าเพิ่งยิงกูนะเอ้ยหลบเอ้ยมันหลบค้างไม่ได้เหรอ อย่างนั้นมันก็บังคับโดนดิถ้าเป็นอย่างเงี้ย โอ้เดินไปก่อน ดันรู้สึกเสียเวลามากเสียงอะไรเอเลี่ยน มีตัวอะไรข้างล่างด้วยยิงตายไปดิ โอ้เดินไปก่อน อย่าบอกว่านี่คือทางสู้บอสอะถ้าสู้บอสในทางอย่างนี้ก็ ไม่รู้ดิ มาดูหนียากนะเนี่ยทางจำกัดมาก ไต่ท่อหนีบอส แต่คงไม่มีหรอกเนาะ เกมคงไม่ใจร้ายกับเราขนาดนั้น เอ้ยบอส รีบๆฆ่ารีบๆจบ อ้าวมันบล็อกว่ะบล็อกเหรอเจอขวานหน่อยเป็นไงฮะบล็อกเก่งเหรอเราอะตีไปดี ตีแรงอะเนี่ยอยู่แบบ ปืนพก ยิง โอ้ปืนพกโอ้ยิงช้าโอ้ยโจมตีไม่ได้โดนใยแมงมุมเวน กล้าเหรอกล้าเหรอ ยิงไปดิ แล้วก็เดินไปทาง ไหนวะเนี่ยลงนี้แล้วกัน เจอเมือกเมือกแล้ว ในท่อมีแต่อะไรเมือกเมือกเต็มหมดโอ้โหยิงพลาด หลายนัด เปลี่ยนแม็ก สักพักคนจะเปลี่ยนกลับมาใช้ปืนกลแล้ว รู้สึกมันไม่ต่อเนื่องเลยวะ ตรงนี้ไปไหนเนี่ย เอาต้องไปทางนู้นแล้วทางนู้นไปไงอะ เอาไปไงอะฝั่งนู้นเหรอ อ่ะลองไป ไม่ได้ดิเอาไปฝั่งนู้นไม่ได้ ลองทางนี้ดูก่อน เดินวนหลงทางในท่อระบายน้ำ โอ้เดินช้าเกิน วิ่งไวๆหน่อย ทางนี้ไปได้ไม่ได้โอเคต้องไปทางนู้นแหละเสียเวลาโอเควิ่งมาทางนี้แต่แรกก็จบแล้ว คำถามคือไปทางไหนต่อโอเคต้องไปทางนี้ ลงมานี่ ไม่ใช่วะทางนี้ ลงมานี่ ว้ากูกลับมาที่เดิมนี่ทางนี้ต่างหากแล้วโอ้นี่ไงมาถึงก็ต้อนรับเลย ยิงเลยครับ ตายเรียบ ทางนี้ไปไม่ได้โอเค มาถูกทางแล้วอย่างนี้คือถูกทางแน่นอน โอเคออกไป เอาทำไมปีนลงไปตลอดเลยวะโอเคไต่ลงไป โอ้โหมาอยู่ไหนวะเนี่ยบทที่3โอเคอีกสักหน่อยแล้วกัน ไม่รู้มันจะนานไหมซอมบี้ ยิงเลยครับนี่ยิง ไป ดึงหน้าไม้ ไปทางไหนต่อเนี่ยประตูจะเปิดไหมมีเอเลี่ยนด้วย นี่มันรังรับเอเลี่ยนชัดๆ โอ้โดนแช่แข็งแล้วโอ้น่ารำคาญว่ะ เฮ้ยเสือ จะยิงสัตว์เลี้ยงตัวเองซะแล้ว ออกไป ดักก่อนดักก่อนหัวหน้าไม้ก็ดีนะมันยิงทะลุได้ไปเรื่อยๆเลย โอ้โห หนอนมีเขาอีกแล้ว หนอนออกไป โอ้มีน้ำด้วย มีบอสด้วย ทำลายทิ้งไปให้หมดเอ้ยยิงไม่ตายไหมเนี่ย โอ้ยเหยียบแมงมุมอีกแล้ว ไอ้นี่มันร้ายเนี่ย ตายซะ กินยาแป๊บ รอครับรอ โอเคไปได้แล้ว โอ้ยลัดไปไม่ได้เฮียโคตรแรงว่าจะลองซะหน่อย ไม่น่าเลยเลือดหายไปแล้วมันแรงเลยนะกับดักอย่างแรงอะ กระสุนเหลือ11นัดเองวะ ผมว่าเปลี่ยนปืนแป๊บโอเคตอนนี้ผมเปลี่ยนกลับมาเป็นปืนกลนะผมนะ โอ้ ยิงเลยครับ ยิงไวมาก เป็นไงไวกว่าเดิมเยอะ ถึงใจ โอเค ต่อ เอาทางไหนวะเนี่ยหลงทาง เก็บกระสุนมา ทางนี้ไม่ได้วะเอาไปทางไหนวะ มันพากูเดินเข้ามาทางนี้ทำไมอ่ะ ไม่ใช่เหรอโอ้แวะเฉยๆโอ้เจ็บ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  เกือบไม่ได้ไปต่อแล้วไหมล่ะ แสดงว่าเขาไปเพื่อแวะเฉยๆเหรอไม่ต้องแวะละไปดีกว่า ขี้เกียจแวะ เอาให้ถึงเอาให้ถึง โอ้รอแทบขาดใจ แล้วไงเนี่ย เอามาใช่ทางนี้เหรอ โอ้มึงหลอกกูโอเคดีไม่ไกลโอ้โหนอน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  มีเอเลี่ยนด้วยเอเลี่ยน ขว้างอะไรขว้างอะไรขว้างอะไร มาขว้างอะไรแถวนี้ ตายให้หมด วิ่งไปเรื่อย โอเคโอ้อะไรเนี่ย เปลี่ยนแม็กเลยครับ ล่อไประเบิดใกล้ๆเนี่ยแหละดี ไม่ตายอีกรอเปลี่ยนแม็กเสร็จก่อนไปเก็บกระสุนมานั่นแหละถูกต้อง มีเสียงซอมบี้แต่ไม่เห็นซอมบี้ว่ะแปลกดีแต่มีหนอน โอ้จู่ๆก็เจ็บเอ้ยซอมบี้นี่ไงล่ะ กำลังถามหาพอดี ตายซะ มีการ save เกมอ่ะเฮ้ย เจอ mini boss ไม่ต้องเข้าใกล้เลยตัวเนี้ยเข้าใกล้แล้วโดนโอ้ต้องเข้าใกล้แล้วเอ้ยโอ้ย รำคาญ stun จริงๆมานี่มานี่ดี วางระเบิดเอาระเบิดพลังใส่มันด้วย ตายไหม จะตายไหมโอ้ยโดนแช่แข็งอีก น่ารำคาญจริงๆไอ้บอสตัวนี้เนี่ยนะหายยังหายยังเคหายแล้วตายซะ ขี้เกียจตีมันไปไปต่อ ไปทางไหนวะเนี่ยขึ้นบนลงล่างขึ้นบนก่อนแล้วกัน โอ้ซอมบี้ respawn อย่างนี้เลยเหรอวะ เก็บกระสุนมาแล้วทางนี้ไปไหนอะขอเช็คแป๊บ ทางนี้ก็ไปได้วะเอ้าลองดูดิ ไปไหน ยิงเลย อย่าขวางทาง ตายให้หมดนั่นแหละ เดินมาหาไปเลย ปั๊มยาว ทางไหนวะเนี่ยอ๋อมี2ทางเอาไปได้2ทางนะขอลองไปทางนี้ก่อนแล้วกัน อ้าวมันก็บรรจบกันอย่างดีนี่หว่าแล้วจะให้กูเลือกทำไมอ๋อไม่ใช่ทางออกมันอยู่ทางนู้น แล้วเนี้ยมาทำอะไรอะ มาเก็บของเฉยๆโอ้ เสียเวลาไหมเนี่ยโอเคเดินออกมาถึงตรงนี้ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมโอ้ไม่ใช่โอ้ยซอมบี้ respawn ก็มีซอมบี้ให้ยิงไงล่ะโอเคอย่าไปเสียเวลากับมันมากเลยเดินฝ่าไปเลย เจ็บนิดหน่อย โอเคขึ้น ถึงไหนแล้วเนี่ย
Three roads to choose from.
ไหน ดูสิ มี3ทางอีกแล้วเหรอโอ้3ทางอีกแล้ว ขี้เกียจเลือกแล้วเนี่ย
Which one should I
ไปทางไหนดีแล้วเนี่ยโอ้ ไม่เป็นไรยังไงไปทางไหนมันก็น่าจะไปเหมือนเดิมแหละโอเคนะผมก็สำหรับเกม Fury Z Survival ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผมนะเดี๋ยว part หน้าผมจะมาเลือกแล้วกันว่า3ทางนี้จะไปไหนได้บ้างโอเคนะผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ